พี่จ๋า วันนี้พี่จะทำอะไรอ่ะ เห็นไหมล่ะ พี่ก็จะทำไก่ไงดิ ว้าว มหัศจรรย์สุดๆ พี่จะใช้ผงฮอลิเดย์ ใส่ลงไป หืม สบายจัง นี่ได้ไก่แล้ว เค้กนี่น่าจะเก่ามากเลยนะเนี่ย ต้องทิ้งแล้วล่ะ วางค้างคืนไว้เนี่ย ของค้างคืนนะมันไม่ดีนะ เสร็จแล้ว พี่จัดโต๊ะก่อน เมนูต่อไปทำอะไรดีเนาะ เอ๊ะกะหล่ำไหมเมียว อืม ทำน้ำดีกว่า เทน้ำลงไป เทนมแล้วก็นมสตรอเบอรี่ ดูสดชื่นมากๆเลยล่ะ อย่างต่อไป ทำผักผลไม้รวมดีกว่า เอาสตรอเบอรี่เลย แล้วก็แตงโม พี่จะทำอะไรเหรอคะ ผลไม้ไงล่ะ เอามีดมาก่อน อย่างต่อไป พี่จะใส่สตรอเบอรี่ลงไปก่อนนะ อีกถ้วยหนึ่ง ใส่แตงโม ได้แล้วไงล่ะ แตงโม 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 ชึบ อืม พี่เอาสตรอเบอรี่ผสมกับแตงโมดีกว่า นี่ไงล่ะ คราวนี้พี่จะเอาสตรอเบอรี่อย่างเดียวล่ะ ฮึบ ชึบ นี่น่าทานสุดๆ อย่างต่อไปพี่จะเอาไข่ กับไก่ละกันนะ ชึบ ไปทำอาหารก่อน อย่างต่อไปอย่าลืมข้าวด้วยล่ะ ฮึบ หุงข้าวนี่คือข้าวสำเร็จรูป ข้าวไข่ดาวกับไก่ดีกว่า นี่คือนี่ของน้องนะ เย้ อืม ชิบ ทีก้าไม่อยากกินไก่ เอ้ยทีก้าไม่อยากกินไข่ ได้พี่กินไข่ไปแล้วเหลือแต่ไก่แล้วกันนะ อย่างต่อไป พี่จะทำเค้กดีกว่า อืม พี่จะเอา อันนี้ดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออไม่รู้เหมือนกันนะ อย่างต่อไปคือน้ำตาล ใช่แล้วล่ะ นี่ได้เค้กแล้ว หวังว่า น้องคงชอบนะนะ ฮึบ แม่ จ้าลูก ชิบ สงสัยลูกทำกับข้าวมาให้แล้ว ว่าไงจ้าลูกสวย อาหารมาแล้วค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวหนูไปเอาสตรอเบอรี่มาใหม่นะจ๊ะ ได้จ้ะลูก อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หั่นสตรอเบอรี่ดีกว่า ฮึบ ลูกทำอะไรเนี่ย หั่นสตรอเบอรี่ค่ะ อืม หั่นเข้าไปเนาะ อืม เสร็จแล้ว น่ากินมากๆเลยล่ะ ขอช้อนหนึ่งคันนะจ๊ะแม่ ว้าว งั้นทีก้าขอไปเล่นเกมก่อนนะคะ จ้า เล่นเกมดีกว่า เปิดเปิด อืม เนื้อเกมนี่แหละ อืม ไปทางนู้น ทีก้าไปเอาตุ๊กตาก่อนดีกว่า ฮึดฮึด ตุ๊กตาตัวเบ้อเร่อเลยอะ เอาโยนลงมาเลย ตุ๊กตาน่ารักมากเลย อืม อุ๊ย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 สวยแล้วไง สวยแล้วไง อุ๊ยสวยแล้วไง ตุ๊กตาน่ารักฝุดฝุดอืม ช่างมันเถอะ ทีก้าจะเล่นเกม ทีก้าไม่มากินก่อนเหรอ ข้าวข้าวจะข้าวเย็นแล้วเนี่ย อ๋อไม่เอาหนูจะเล่นเกม เออ เล่นไปเล่นนะเออ อืมอืมอืม แม่ขอลองชิมสตรอเบอรี่หน่อยนะ อืม หวานฉ่ำมากเลยลูก ไก่ ไก่ที่แม่เคยสอนนี่นะอืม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 อร่อยมากเลยอ่ะ นี่นมค่ะ นมถั่ว ของหนูนมสตรอเบอรี่ค่ะ ข้าวไก่น้องไม่กินใช่ไหม อืม พี่กรอกใส่ปากเลยนะ ค่ะ เอ้ย แม่อะไรจะลูก แม่อยากกินป๊อปคอร์นเปล่าเอาสิ ฮึบ ป๊อปคอร์นสำเร็จรูป อ่ะแม่ ว้าว เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูหุงข้าวให้นะจ๊ะแม่ ฮึด ข้าวสวยจ้า น่ารักจังเลย ใส่น้ำบูฮาวายนะค่ะ จริงๆน้ำบูฮาวายเนี่ยกินมากก็ไม่ดีหรอกนะ ทำไมล่ะจ๊ะแม่ ก็มันมันไม่มีประโยชน์ด้วยนะ มันทำมาจากน้ำตาเลยหวานๆแบบนี้มันไม่ดีหรอก หรอทำไมมันไม่ดีล่ะคะ ก็เพราะว่ามันทำมาจาก นี่ไง อะไรคะน้ำตาอะไรแบบพวกเนี้ย ก็เลยไม่ค่อยมีประโยชน์ ทำเค้กขึ้นมาใหม่ค่ะ อืมดี แม่ว่าไงลูกหนูอยากกินไข่ออนเซ็นนะคะ อ๋อเหรออืม นี่ได้แล้ว <laughs> ไม่ต้องจุดไฟหรอกกินกินเลย อ้ำ หนึ่งทุ่ม แม่กินเสร็จยังคะเนี่ย ลูกของมันเยอะขนาดเนี้ย แม่เพิ่งกินเสร็จเมื่อกี้หกโมงอยู่เลย เนี่ยทุ่มหนึ่งแล้ว งั้นเดี๋ยวแม่ไปล้างจานก่อนนะจ๊ะ หนูล้างให้ไหมคะ ไม่ต้องหรอกลูกแม่ล้างเองเป็นแม่ไม่ใช่เด็กอสองที่ยังล้างจานไม่เป็นนะ แต่อสองก็ล้างจานเป็นแล้วนะหนูอ่ะ เออเข้าใจ ไปดูทิกเกอร์ดีกว่า ทิกเกอร์เล่นเกมอยู่อีกเหรอชั่วโมงนึงแล้วนะ อืมใช่ทำไม โอ้ย เล่นทั้งวันเลยเล่นไปกี่ชั่วโมงแล้วคะเนี่ยสามสิบนาทีก็พอแล้วไหม ไม่พอ เออเล่นไปเล่นไปเล่นไปให้สายตาเสียเลยนะ ค่ะ ล้าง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  ฮ่าล้างจานเสร็จแล้วลูก แม่ไปนั่งดูทีวีดีกว่าเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่อง ดูหนังดีกว่าหนังเรื่องไหนสนุกนะ นี่แหละน่าดูสุดๆน่า น่าดูมากเรื่องนี้สนุกมาก เฮ้ยไปดูที่กายกว่าที่กายต้องทำอะอะ นี่น้องมันผ่านมาอีกชั่วโมงนึงนะน้องเล่นมาสองชั่วโมงเต็มเลยนะลูกเอ้ยเลยนะน้อง อืมพี่ ทำไมขอเล่นอีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีแน่นะอืมเดี๋ยวน้องก็ต้องเข้านอนตอนสามทุ่ม เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องก็ต้องไปโรงเรียนต้องตื่นเช้าไปโรงเรียนห้ามเกินเจ็ดโมงอีก โอ้ย นี่ไปนอนซะไปไปอาบน้ำแปรงฟันเลยพี่ไปแล้วนะ ค่ะ กลับมาน้องต้องปิดคอมแล้วนะ ค่ะ เฮ้ย พูดไปไม่รู้ฟังเปล่านะ อืม อาบน้ำดีกว่าไม่สนใจเลยหรอก อืมเช็ดตัวเสร็จแล้ว วันนี้ฉันไม่สระผมขี้เกียจ เสื้อฉันชึบ เป่าผมสักหน่อย เล่นเกมต่อ อีกนานกว่าพี่นิชาจะอาบน้ำเสร็จ หนีผมหน่อย ฉีดสเปรย์ผม และหวีผม ทาครีมหน้าบำรุงหน่อย ฉีดสเปรย์หน้า แปรงฟัน เสร็จแล้ว หวังว่าน้องจะเลิกเลิกเลิกเล่น อ้าวพี่นิชาอยู่เหรอเอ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 อดูปิดแล้วค่ะ ทีกา พี่บอกแล้วไง ทำไมไม่ทำตามพี่เลย งั้นพี่ไม่รู้แหละพี่ขึ้นนอนแล้ว อย่าลืมนอนด้วยล่ะ จ้า ว้ายดึกดื่นป่านี้จะสี่ทุ่มละ แม่ไปนอนดีกว่า ปิดไฟปิดไฟ นี่ทีก้าปิดคอมค่ะ ไปเลยไปนอนไปนอนเลยนะแม่เข้านอนแล้ว อืมเดี๋ยวค่อยนอนก็ได้ ตอนเนี้ยห้าทุ่มเอง เล่นไปก่อน อืม สนุกจังเลย เล่นเกมต่อเล่นเกมต่อ ชิก้าไม่สนใจเลยหรอกเล่นเล่นไปเถอะ อืม ว่ายเที่ยงคืนแล้ว ทั้งทั้งทั้งเล่นต่อ อืมสนุกจริงๆ อืม อุ้ย ตีสองแล้วนี่นาโอ้ยช่างมันเถอะ เราหกโมงไปเลย ไปโรงเรียนไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนวันนี้ อืม โอ้ยเหนื่อยจริงง่วงก็ง่วงแต่ฝืนดีกว่า ว่าหิวอ่ะกินช็อกโกแลตดีกว่าอ่ำ ดื่มโซดาด้วย เล่นต่อ อุ้ยตีห้าแล้วอุ้ยเออ ว้ายเออ อ้าวทีก้าหายไปไหน <gasps> นี่น้องน้องตื่นมาเล่นเกมเหรอ เปล่าวันนี้หนูไม่ได้นอนเลย เฮ้ยทีก้าไม่ได้นอนอีกเหรอ อืมใช่พี่ ฮะลูกยังไม่ได้หลับไม่ได้นอน ใช่ค่ะหนูเฝือเล่นเกม ทีก้าทำไมทำแบบนี้น้อง หนูขอโทษค่ะ โอ้ยพี่นอนต่อดีกว่านี่นิชาไปโรงเรียนเลย